นิ่งนะ ตัวนี้เจ็ดสิบโวลต์แล้วครับเจ็ดสิบเอ็ดโวลต์แล้วนะ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่โวลต์แล้วนะครับเจ็ดสิบห้าโวลต์แล้วนะดูความนิ่งนะครับผม ดูนะดูนะ สวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วจ้ะมาอีกแล้วนะจ๊ะกับงานโซลาร์เซลล์นะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตาหนุ่มด้วยนะอ่านะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดนะครับผมก็มาทำคลิปเหมือนเดิมนะก็ อยู่หน้าเหมือนเดิมครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับที่จะเข้าสาระนะครับวันนี้ก็ฝากนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากเพจด้วยนะครับ เพจนะครับขายผ้าห่มนะครับผ้าห่มผ้าปูเตียงอะไรต่างๆนะครับมีเยอะแยะนะครับผมเนาะใครมีญาติอยู่ที่เกาหลีนะครับต้องการอยากได้ผ้าห่มผ้าคลุมเตียงหรือผ้าอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปคลิกดูรายละเอียดอยู่ใต้ คลิปผมได้นะนะครับผมผม ทิ้งเพจไว้ให้แล้วนะครับซึ่ง แฟนผมนะครับเป็นคนขายอยู่นะครับผมน้องก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับ ก็ฝากนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามตาหนุ่มด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมว่า หลังๆนี้นะครับที่ผมทำคลิปก็ เพื่อนๆก็ติดตามกันเยอะแล้วนะครับผมก็ มีเนื้อหาสาระเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับแล้วก็ฝากอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนะ ฝากดู โฆษณาให้ผมหน่อยนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ตังอะไรสักบาทเลยจาก YouTube นะครับตั้งแต่มาก็ยังทำรายได้อะไรไม่ได้เลยนะเพื่อนๆนะก็ส่วนมากก็ใช้แต่งบส่วนตัวนะครับไปซื้อของนู่นนี่นั่นนะครับแทบจะไม่มีเงินแล้วนะครับผมเนาะซื้อของมารีวิวนะครับซื้อของมาทดลองต่างๆนะครับก็ หมดไปเยอะครับผมเนาะก็เล่นเรื่อยๆนะครับซื้อมาก็ทดลองเรื่อยๆเนาะก็นะครับ เพื่อนๆนะครับ สินค้าที่ผมสั่งมารีวิวนะครับบางตัวผมก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับบางตัวนะครับผมสั่งแค่มารีวิวให้เพื่อนดูนะครับผมก็ บางตัวผมก็ขายนะนะครับเพื่อนๆสามารถทักมาถามผมได้นะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมเปิดขายอยู่ใน Shopee ด้วยนะตัวที่เป็นบางตัวนะครับผมสั่งมาเพื่อมารีวิวเฉยๆนะผมไม่ได้ใช้งานแบบจริงจังนะครับผมเนาะที่ผมเอ่ออยากจะขายตอนนี้ก็คือตัว เอ่อ charger ผมนะครับตัว เอส ไอ เอ็น อี ผมนะครับที่ซื้อมาอยู่พันกว่าบาทตัวนั้นพันห้าพันหกตัวนั้นนะครับผมจะขายอยู่นะเพื่อนๆก็ทักมาถามได้นะครับผมอันนั้นมันรับกันมันรับกันปีหนึ่งนะผมซื้อมาก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับผมมันก็เหลืออยู่ประกันอยู่ประมาณสิบเอ็ดเดือนนะครับผมเนาะอ่ะก็ฝากเพื่อนด้วยนะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องนะครับวันนี้นะ อ่ะ วันนี้นะครับมีสาระนะครับกับตัว เอ่ออะไรอะตัว Boost Converter นะครับ buck Boost Converter นะครับ มาวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับความนิ่ง ของตัว buck buck Boost Converter ร้อยเอ่อพันสองร้อยวัตต์นะครับ ตัว เอ่อยี่สิบแอมป์ของผมนะครับ เคยรีวิวเอาไว้หลายๆคลิปแล้วนะครับอ่าวันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับ มาต่อหน้างานจริงเลยนะครับ วันนี้นะเพื่อนๆนะครับ คอยติดตามนะครับ ผมขอบคุณครับอ่านะครับผม นะวันนี้ก็ตามที่ผมเปิดคลิปมาเลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะทดลองนะครับตัว Buck Boost Converter ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้นะ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้นะ นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองปรับอีกรอบนึงนะ มาทดลองใช้งานจริงเลยนะครับผมว่ามันจะนิ่งแค่ไหนนะครับ ผมบอกก่อนนะ วันนี้นะครับ ผมจะมาปรับ ความนิ่งนะครับ จาก มาดูความนิ่งแล้วก็มาดูปุ่มนะครับ ปุ่มต่ำตัดนะครับ มันมีมันมีปุ่มหนึ่งนะนี่ครับ วี อาร์ วี อาร์ ต่ำตัดนะครับ ตัวนี้นะ นะครับ ผมตัวนี้นะอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะอ่านะครับ ตัวนี้ผมก็ต่อจาก วันนี้นะครับ ผมไม่ได้ต่อจากแบตเตอรี่เลยนะ ต่อจากแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ผม นะครับนี่นะครับ นี่นะสายมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมอ่าโซลาร์แผงผมก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ผมอยู่บนหิ้งนะ สองแผงนะครับ ต่อ อนุกรมนะครับ ต่ออนุกรมนะ ไม่ได้ต่อขนานนะครับ อนุกรมสองแผงนะ แผงหนึ่งเป็นแผงแตกนะครับ แผงหนึ่งเป็นแผงสมบูรณ์นะครับ มันเป็นโพลีกับโมโนนะครับ โพลีแตกนะ โมโนสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ผมต่ออนุกรมกันนะครับ เพิ่มโวลต์นะครับ แอมเท่าเดิมนะ นะครับ ก็ต่อมานี่ปึ๊บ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 มานี่นะครับ แล้วก็มาลงตรงนี้นะครับ มาลง เอ่อเอ่อเบเกอร์ก่อนนะ มาเข้าเบเกอร์นะครับ แล้วก็ออกมาที่ ตัว buck boost converter นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตัวนี้นะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ยี่สิบ แอมป์ตัวนี้นะ นะครับ ผมเนาะอ่ะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเอาเบเกอร์ลงก่อนนะครับอ่า ตัวนี้นะครับ ผมปิดเบเกอร์แล้วนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไฟมันจะมาเท่าไหร่นะครับ ผมเนาะแล้วผมจะปรับ boost ตัวนี้ดูนะครับ boost โวลต์ออกดูนะครับ ว่ามันจะนิ่งแค่ไหนนะครับ ผมเนาะ นะครับ มาลองดูนะครับ ผมว่าวันนี้แล้วผมจะปรับปรับให้ดูด้วยนะครับ ปุ่มนี้นะครับไอ วี อาร์ ตัวนี้นะ เป็นคล้ายๆกับตัวต่ำตัดนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้มี option ด้วยนะ มีตัว วี อาร์ ต่ำตัดด้วยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ ผมวันนี้นะ ส่วนแอมนะครับ ส่วนปรับแอมนะ เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะต่อกับตัวเอ่อ ตัวปั๊มน้ำผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูความนิ่งกันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะปรับดูก่อนนะครับ ปรับ ปรับโวลต์นะครับ ปรับโวลต์แล้วก็ปรับ วี อาร์ ตัวต่ำตัดให้ดูนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะครับ อันนี้คือต่อใช้งานจริงเลยนะ ต่อใช้งานจริงเลยนะครับ หน้างานจริงเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะปรับให้เพื่อนดูครับ อ่ะมาครับผม อ่า ตอนนี้นะครับ ผมต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเข้าเบรกเกอร์เรียบร้อยนะอันนี้คือไฟมาจากแผงนะ พี วี มาจากแผงนะครับ ผมเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะ แล้วก็ออกจากเบรกเกอร์นะครับ เข้าตัว เ Boost เอ่อ buck converter นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับผมเข้านี่นะ บวกลบนะครับ บวกลบเข้านี่แล้วก็ออกนี่นะครับ ผมจะต่อเป็นโวลต์ลอยนะครับ โดยต่อผ่านตัวมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อใช้วัด โวลต์ดูนะครับ ว่ามันจะนิ่งแค่ไหนนะครับ เนื่องจากว่า ไฟมาจาก พี วี มาจากแผงนะครับ มันจะไม่นิ่งนะครับเพื่อนๆมันจะไม่นิ่งนะ มาดูความนิ่งนะครับ ผมว่ามันจะนิ่งแค่ไหนนะครับ ผมเวลาปรับ boost ออกไปแล้วนะครับ boost ออกไปแล้วนะ ปรับออกไปเรื่อยๆนะครับ ว่าไฟมันจะสวิงไหมนะครับ มันจะสวิงขึ้นสวิงลงไหมนะครับ เนื่องจากว่า แหล่งจ่ายไฟเราเนี่ยมันไม่คงที่นะครับ ดูนะครับว่าตัวนี้นะครับ มันจะจ่ายไฟออกเนี่ยคงที่มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมารู้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับความนิ่งแล้วก็ปรับตัวต่ำตัดให้เพื่อนดูนะ เพราะว่า ตัว เอ่อ boost converter ตัวนี้นะครับ มันมีปุ่ม วี อาร์ ต่ำตัดด้วยนะครับ ผมตัวนี้นะ นะครับ ผมอ่าเดี๋ยวผมปรับให้ดูเลยครับอ่าอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะ อ่าปึ๊บนะครับ อ่าเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับ ไฟติดนะ ตุ่มตรงนี้ติดนะครับ ผมอ่าตอนนี้คือไฟมา สี่สิบแปดจุดเจ็ด โวลต์นะครับ นี่นะครับ ไฟมา สี่สิบแปดจุดเจ็ด โวลต์นะ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตัวปุ่มนี้ก่อนนะ ปุ่มตัวนี้นะครับ วี อาร์ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว เอ่อ วี อาร์ ต่ำตัดนะครับ เขาเรียกนะ อ่านะครับ ตอนนี้คือ กระแสมันตอนนี้คือมัน boost อยู่นะ ตอนนี้คือมัน boost อยู่นะครับ ผมอ่าผมจะลองหมุนตัวเอ่อต่ำตัดดูนะครับ ผมหมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มแล้วไฟมันก็จะติดนะครับ หมุนทวนเข็ม หมายถึงว่า ถ้ามันต่ำกว่า สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ไฟมันจะติดนะครับ ไฟดวงน้อยๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะหมุนลงนะครับ หมุนทวนเข็มนะ ลองดูก่อนนะครับ ผมว่าไฟมันจะติดไหม อ่า ทวนเข็มนะครับ อ่า ไฟติดนะครับ นี่นะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ ไฟติดนะ อ่า นะครับ แสดงว่ามัน ต่ำกว่า สี่สิบแปด โวลต์นะครับ มันก็จะตัดนะ นะครับ มันก็ลงเรื่อยๆนะ อ่า ผมจะหมุนลงเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะสุดนะ จนกว่ามันจะเจอวัตต์ที่แท้จริงที่มาจากแผงนะครับ อ่า นะครับ อ่า พอแล้วนะครับ ไฟติดนะครับ แสดงว่า โวลต์ โวลต์ที่มาจากแผงนะครับ ก็คือ สี่สิบ โวลต์นะครับ สี่สิบจุดเจ็ดจุดแปด นะครับ มันจริงหรือเปล่านะ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้มัลติมิเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ วัดให้เพื่อนๆดูนะ ว่าโวลต์ที่มันมานี่มัน สี่สิบ โวลต์จริงไหมนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตัวฟังก์ชันนี้นะครับ วี อาร์ ต่ำตัดเนี่ยนะครับ มันจะ จ่ายรับกระแสมานะครับ กระแสที่จ่ายเนี่ยนะ ออกมาก็คือมันจะผ่าน ก็คือตัวจ่ายมันจ่ายมาเท่าไหร่นะครับ มันก็จะออกเท่านั้นนะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะ ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ โวลต์มาจาก พี วี นะครับผม อ่า โดยผมจะใช้ เอ่อมิเตอร์ตัวนี้ละกันนะ อ่าเดี๋ยวแคมมิเตอร์ตัวนี้วัดให้เพื่อนดูนะครับผมอ่านี่ตัวนี้นะ นะครับมาจากแรงจ่ายนะ อ่า เดี๋ยวดูนะครับผมว่ามันจะสี่สิบโวลต์จริงไหมนะครับที่มันต่ำตัดนะ อ่าเดี๋ยวผมวัดให้เพื่อนดูเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับผม อ่าจากวัดจากตัวนี้นะ บวกลบนะครับ อ่านะครับสี่สิบเป๊ะนะครับสี่สิบเลยนะครับเนี่ย สี่สิบจุดเจ็ดจุดแปด นะ นี่ครับห่างกันแค่จุดจุดหนึ่งเองนะครับนี่ นะครับตัวนี้ได้ สี่สิบจุดแปด นะครับตัว ตัวสีเขียวหรือสื่อผมนะครับได้สี่ สี่จุดศูนย์เจ็ด นะครับสี่สิบ สี่สิบจุดศูนย์เจ็ด สี่สิบจุดเจ็ด นะครับอันนี้ได้ สี่สิบจุดแปด นะครับ นี่ครับ ถ้าเอาความ แม่นยำจริงๆนะครับตัวเคียวริสึนะครับจะแม่นยำกว่านะครับตัวนี้ก็รองลงมานะครับ ก็ตัวนี้วัดได้ สี่สิบจุดแปด นะครับ ตัวคิริสึนะครับ วัดได้ สี่สิบจุดเจ็ด นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับโวลต์จากแผงเลยนะโวลต์จากแผงนะครับ นะโวลต์จากแผงนะ อ่าเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือโวลต์จากแผงนะแล้วก็ วี อาร์ ต่ำตัดนะครับ วี อาร์ ต่ำตัดนี่มันจะหมายถึงว่า นะครับโวลต์มาจากแผงเท่าไหร่นะครับมันก็จะปล่อยออกเท่านั้นนะครับผมตามจริงเลยนะครับผมเนาะ ก็ก็จะประมาณนี้นะครับกับ กับตัวปุ่มต่ำตัดนะครับผมอ่านะครับเมื่อกี้ผมสาธิตตัว วี อาร์ ต่ำตัดแล้วนะครับผมตอนนี้คือ โวลต์มาจากแผงนะครับ สี่สิบจุดเจ็ด โวลต์นะครับซึ่งผมทำให้วัดให้ดูเพื่อนเพื่อนๆดูเมื่อกี้แล้วนะครับผมอ่ะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับ คือถ้าไฟผมบอกก่อนนะถ้าไฟตัว วี อาร์ ตัวตุ่มนี้มันติดนะครับ เราจะปรับตัวนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมจะปรับยังไงมันก็ปรับไม่ขึ้นนะครับผมตัวนี้นะ ปรับยังไงก็ปรับไม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันตัดไปแล้วนะครับ มันตัดการจ่ายไฟไปแล้วนะครับผมเพราะว่า เอ่อเราตัดไปที่ เอ่อตั้งไว้ที่ ต่ำกว่าเมื่อกี้ต่ำกว่า สี่สิบแปด หรือเปล่านะครับที่ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะที่ผมหมุนขึ้นตั้งไว้นะครับผมอ่าตอนนี้มันสี่สิบนะ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง หมุนตามเข็มนาฬิกาดูนะครับว่ามันจะโวลต์ที่มันบูตออกมามันกี่โวลต์นะครับอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ปรับนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหมุนตามเข็มนาฬิกาให้ไฟมันดับนะให้ไฟตุ่มนี้มันดับนะครับผมอ่าดับแล้วครับ นี่นะครับ ที่ตั้งไว้นะที่เขาตั้งไว้คือ ห้าสิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ ตั้งไว้ ห้าสิบสาม ห้าสิบสามจุดสอง โวลต์นะครับหมายถึงว่าถ้าต่ำกว่า ห้าสิบสามจุดสอง โวลต์เนี่ยครับไฟมันก็จะติดนะครับ ไฟตัวนี้มันก็จะไม่ทำงานนะครับผมเอ้ยไฟมันก็จะติดขึ้นมานะครับเราก็จะปรับบูตไม่ได้นะครับจนกว่า นะครับโวลต์มันจะมาเกิน เกินห้า ห้าสิบสามนะครับเอ้ยโวลต์มันจะใช่มันจะมา มันจะมา ห้าสิบสามจุดสอง โวลต์ประมาณนี้นะครับมันถึงจะปรับได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะสมมุติว่านะครับสมมุตินะอ่าเดี๋ยวผมจะปรับ โวลต์ลงไปที่อันนี้ก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมปรับ อ่าตอนนี้คือมันปรับได้แล้วนะ อ่านะครับผมจะปรับให้ต่ำสุดเลยนะ อืมนะครับต่ำสุดเลยนะ อ่าดูที่หน้าจอด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะปรับต่ำสุดของมันเลยนะเพื่อนๆนะ อ่านะครับอ่ามันได้สี่สิบนะครับสี่ สี่สิบจุดหกโวลต์นะ นี่นะครับ สี่สิบจุดหก โวลต์น่าจะบูตขึ้นนะครับเนี่ยนะครับ อ่าทีนี้นะครับ อ่าจำค่าตัวเลขตัวนี้ไว้นะครับ สี่สิบจุดหก โวลต์นะอ่าเดี๋ยวผมจะ ลองหมุนทวนเข็มนาฬิกาดูสมมุติว่า เราใช้ใช้ไปนะไฟมันตกนะครับ แล้วก็เป็นเวลาอ่าสมมุติว่าเป็นเวลาค่ำแล้วนะครับ แผงมันจ่ายไฟมาไม่ถึงสี่สิบนะอ่าเดี๋ยวผมจะหมุนลงดูนะครับอ่า ถ้าต่ำกว่าสี่สิบนะครับอ่าไฟติดนะครับนี่ครับ ไฟติดแล้วนะครับ อ่าลองดูนะครับอันนี้คือไฟติดนะผมหมุนลงนะครับ อ่า สี่สิบจุดหก นะครับ อ่าไฟติดนะครับเราจะบูตไม่ได้แล้วนะครับคราวนี้อ่าเดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับปรับยังไงมันก็ปรับไม่ขึ้นนะครับคราวนี้นะ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองปรับ เดี๋ยวเราลองหมุนขึ้นนะครับมองหมุนตัว วี อาร์ ต่ำตัดนะครับขึ้นนะ อ่านะครับ อ่าดับแล้วนะครับผม นะ ก็คือถ้ามันต่ำกว่าสี่สิบนะครับถ้ามันต่ำกว่าโวลต์ต่ำกว่าสี่สิบนะครับไฟมันก็จะติดนะ นะครับผมเนาะถ้าเกินสี่สิบนะครับนะ มันก็ไอ้ไอ้ถ้าถ้าเกินนะครับ ถ้าเกินสี่สิบขึ้นนะครับไฟมันก็จะดับ นะครับถ้าต่ำกว่าสี่สิบโวลต์ลงมานะครับไฟมันก็จะติดนะครับผมนะอ่าตอนนี้นะครับคือมันไฟมาตามจริงของมันนะก็คือสี่สิบ สี่สิบจุดแปดนะครับผม อันนี้คือผมปรับลงสุดแล้วนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะว่ามันจะนิ่งไหมนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวผมผมยังไม่ได้วัดดูนะครับว่า เอ่อไฟจากตรงนี้มาเท่าไหร่นะครับตรงนี้มันสี่สิบนะอ่าเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับแล้วก็จะปรับขึ้นนะครับว่า ไฟมันจะนิ่งไหมนะครับผมอ่าแป๊บหนึ่งนะ อ่านะครับทีนี้นะครับ เอ่อไฟมันมาจากแหล่งจ่ายนะครับ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หก โวลต์นะครับผมอ่าทีนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ไฟออกนะครับผมยังไม่ได้บูตนะ สี่สิบจุดศูนย์แปด นะครับผม ศูนย์เก้า นะ ก็ตีไปก็ประมาณสัก ศูนย์เก้า ก็สี่สิบเอ็ดนะครับผมประมาณสี่สิบเอ็ดนะ นะครับผมอ่าและทีนี้นะเพื่อนๆสังเกตนะครับสังเกตตัวตัวมิเตอร์ตัวนี้นะครับ เอ่อผมวัด ไฟมาจากแหล่งจ่ายนะเดี๋ยวผมจะลองปรับ โวลต์ขึ้นนะครับตัวนี้นะสังเกตดูนะครับว่า ตัวเลขจากแหล่งจ่ายนะครับมันจะนิ่งไหมนะครับมันจะสวิงขึ้นไหมนะอ่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆปรับนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะปรับเลยนะ อ่าเนี่ยคลิปนี้ก็ไปกันเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับดูนะครับผม ขึ้นไหมเอ่ย มาขึ้นแล้วนะครับผม นะครับผม ไฟนิ่งไหมไฟนิ่งไหม ดูนะครับดูทั้งสองจอเลยนะครับผมดูสองจอเลยนะ ดูนะครับดูสีดำกับสี เอ่อตัวสีเคียวริสึด้วยนะ อ่าเคียวริสึนะครับไปที่ห้าสิบเจ็ดโวลต์แล้วนะห้าสิบแปดแล้วนะครับ เอ่อตัว แรงจ่ายนะครับแรงจ่ายก็ยังนิ่งอยู่นะครับ สี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า โวลต์ ศูนย์แปด โวลต์นะครับอ่าดูนะครับ ดูความนิ่งนะครับดูความนิ่งนะ ดูความนิ่งนะ ตัวนี้เจ็ดสิบโวลต์แล้วครับเจ็ดสิบเอ็ดโวลต์แล้วนะ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่โวลต์แล้วนะครับเจ็ดสิบห้าโวลต์แล้วนะดูความนิ่งนะครับผม ดูนะดูนะ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหกอันนี้โวลต์ลอยนะ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ดนะครับอืมแปดสิบเจ็ดนะครับหมดแล้วนะครับ หมุนไม่ไปแล้วนะครับผมดูนะครับ อันนี้คือไฟจากแหล่งจ่ายนะก็มีสวิงนิดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือ ไฟออกนะครับที่มันบูตออกนะโหได้ แปดสิบหกจุดเก้า แปดสิบเจ็ด เลยนะครับประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับผมก็ไฟก็นิ่งนะครับ ก็มีสวิงอยู่นะครับสวิงลงอยู่นะครับเนี่ยสวิงลงตามแสงแดดนะ แต่ไฟออกนะครับนี่นะครับยังนิ่งอยู่นะครับ ไฟจากแหล่งจ่ายดูนะครับสวิงนะครับสวิงลงนะ นี่ครับไฟจากแหล่งจ่ายนะอ่ามีสวิงนิดหน่อยนะครับ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แต่ตัวจากแหล่งจ่ายนะครับไม่นิ่งนะครับแหล่งจ่ายคือไม่นิ่งนะแต่มันจ่าย บูตกระแสออกเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับค่อนข้างนิ่งเลยแปดสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับแปดสิบหก แปดสิบเจ็ด เพื่อนสังเกตจากตัวนี้นะ แหล่งจ่ายนะครับแหล่งจ่ายมันจะไม่นิ่งนะครับเพราะว่าผมบูตผมใช้แหล่งจ่ายที่เป็น ตัว แผงโซลาร์เซลล์นะครับ พี วี มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมมันจะไม่นิ่งนะครับ ทั้งโวลต์นะครับโวลต์มานี่คือตามแสงแดดนะครับ แต่มันจ่ายออกไปเนี่ยครับค่อนข้างนิ่งเลยนะมีสวิงเล็กๆน้อยๆนะครับผม พอรับได้นะครับพอรับได้เลยนะครับตัวนี้นะ นะครับผมแหล่งจ่ายก็คือมันตามแสงแดดอยู่แล้วนะครับโวลต์ก็คือ แดดจ้าก็โวลต์ก็มาเต็มนะครับแดดอ่อนโวลต์ก็ตกนะครับแต่ว่า เวลา boost กระแสแล้วนะครับมีสวิงเล็กๆน้อยๆนะครับก็เพื่อนๆนะครับก็ ถ้าผมแนะนำนะถ้าถามผมนะครับถ้าคอมเมนต์มาถามผมว่าระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่ซื้อตัวไหนดีนะครับ ถ้าจะให้จบนะครับ เพื่อน ผมแนะนำตัวใหญ่เลยนะครับจบเลยพันพันสองพันห้าพันแปดนะครับ จัดเลยนะครับผมจะได้จบเลยนะ ผมซื้อตัวเล็กมาตัวนั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับไม่จบนะครับผมผมต้องได้เสียเงินมาซื้อตัวใหญ่พันสองตัวนี้อีกนะครับพันสองร้อยวัตต์นะ นะครับก็โอกาสหน้าก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวจะขยับขึ้นไปเล่นพันแปดร้อยโวลต์นะครับ เนาะ อ่าเพื่อนเห็นแล้วนะครับว่าเวลามันบูตกระแสนะครับแหล่งจ่ายไฟจะไม่นิ่งนะครับ แต่มันบูตออกมาแล้วรู้สึกจะนิ่งมากเลยนะครับนิ่งมากสวิงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับผมอันนี้ไม่ซีเรียสนะ อ่าเนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่านะครับ คลิปนี้ก็ ผมก็ทำให้เพื่อนเห็นแล้วนะว่า boost buck converter ตัวนี้นะครับ เอ่อกระแสมาจาก พี วี นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ต่อจากแบตนะ มาจาก พี วี เลยจากแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ เนาะมันมายังไงก็ คือกระแสมันจะไม่นิ่งนะครับ แต่ว่าเวลามัน boost ออกแล้วมันนิ่งนะ อันนี้คือผมพอใจนะ อ่ะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะ อาจจะพูดวกวนไปมานะครับ วันนี้ผมไม่รู้เป็นไรนะ นะครับผม เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกนะครับ แต่ก็ดูเอานะครับ น่าจะเพื่อนๆก็น่าจะจับใจความได้อยู่เนาะ อ่ะนะครับ ผมก็พยายามสื่อให้เห็นแล้วนะครับ ว่าตัว buck boost converter ตัวนี้นะครับ เวลามัน boost กระแสออกมาแล้วนะครับ ไฟค่อนข้างนิ่งนะ อ่ะโอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับผม